ครัวครูเกณฑ์สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆหน่อยค่ะ วันนี้ครูเกณฑ์กับน้องเอวา จะมาทำกับข้าวนะครับ เป็นเมนูง่ายๆครับวันนี้ ยุ่งอยู่กับหน้าร้านขายน้อยนาแม่จ๋าอยู่เดี๋ยวแม่จ๋ามานะครับ เป็นเมนูเป็นผัดกะเพราครับกะเพราไก่ครับนะครับผมกับปลาดุกแดดเดียวทอด บ๊ายบาย
เก็บกะเพรากันก่อนครับ มะเขือเริ่มโตแล้วครับ ก็จะได้กินลูกครับ เริ่มออกดอกออกลูกแล้วนะครับผม โหระพาครับ เริ่มเหี่ยวแล้วนะครับผม อยู่นี่กะเพราอยู่นี่ ชึบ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  ชอบกะเพราฉุนๆนะครับ ได้แล้วครับกะเพราหอมๆของเรา ไปทำกันดีกว่าครับ นี่คือส่วนผสมของกะเพราไก่นะครับ ผมจะชอบใช้เป็นพริกแห้งนะครับ เพราะมันหอมกลิ่นพริกเวลาเราคั่วแล้วมันหอมนะครับ ก็จะมีนะครับ ผมใช้เป็นส่วนของอกนะครับ อก1ชิ้นครับ แล้วก็นอสอหรือน่องติดสะโพกครับ1ชิ้นครับ หั่นพอทานนะครับ แล้วก็ใบกะเพรานี่ครับ ก็จะเป็นพริกแห้งครับ ล้างทำความสะอาดกับกระเทียมนะครับผมไปชมวิธีการทำได้เลยนะครับ ผมได้ทำการเปิดไฟนะครับ ใส่น้ำมันไปแล้วครับ เหมือนเดิมครับ น้ำมันหมูครับ หอมครับผม พริกแห้งกับกระเทียมนะครับตำพอหยาบครับ ผัดให้หอมเลยนะครับ ชึบชึบชึบ ลืมบอกครับ ผมใส่พริกไทยแบบเม็ดไปด้วยนะครับ เป็นพริกไทยขาวนะครับ ใส่ประมาณ 7-8 เม็ดครับ เพิ่มความร้อนแรงนะครับผม กลิ่นเริ่มแรงแล้วครับ แล้วก็หอมดีแล้วครับผม ใส่ไก่ลงไปเลยครับ ผัดให้เข้าเนื้อครับ สุดยอดเลยครับกลิ่น หอมฉุนเลยครับ ผัดให้เกือบสุกครับ เอาให้หนังตึงครับ เอาให้พริกเข้าเครื่องครับ เกือบจะสุกแล้วครับ หนังเริ่มตึงครับ ต่อเดี๋ยวต้องเติมน้ำครับ ผมใช้น้ำล้างครกครับ ต้องเคี่ยวส่วนที่มันเป็นกระดูกครับ เพราะมันเป็นน่องติดสะโพกนะครับผม เพราะว่าถ้าไม่เอาน้ำเติมไปด้วยเนี่ย ส่วนของกระดูก ข้างในของกระดูกมันก็จะไม่ค่อยสุกนะครับ ต้องเคี่ยวให้กระดูกมันสุกด้วยครับ สักครู่ครับ น้ำเดือดแล้วนะครับผม เดี๋ยวต้อง เคี่ยวจนน้ำงวดครับ ต่อไปผมจะทำการปรุงครับ ปรุงด้วยรสดีครับ ตามชอบนะครับ ชึบชึบชึบ ดีใกล้จะหมดแล้ว ไปด้วยซอสฝาเขียว จึ๊บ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  ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาวครับ ซีอิ๊วขาวก็หมดอีกแล้ว แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ สักเล็กน้อยครับ เพิ่มความอร่อยด้วยผงชูรสอีกสัก เล็กน้อยครับ อะชึบ คนเลยครับ ลองทำกันดูนะครับ ไม่ยากครับ อร่อยเด็ดเลยครับ น้ำงวดดีแล้วครับ ผมจะเติมน้ำปลาเพิ่มรสชาติอีกสักหน่อยนึงครับ จึ๊บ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  โอเค ไปผมใส่ใบกะเพราครับ กระทะดีๆสวยๆผมก็มีนะครับ แต่ไม่รู้เป็นอะไร รู้สึกเองหรือเปล่าว่าทำกระทะที่มันดีๆมันไม่ค่อยอร่อยครับ ต้องใช้กระทะที่ผ่านกาลเวลามา หลายๆปีครับ โอเคครับ ตักเสิร์ฟใส่จานกันได้เลยครับหอมอร่อยเลยครับ ชิมไปเรียบร้อย ต่อไปอีกเป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับผม เป็นปลาดุกแดดเดียวครับ อันนี้ทอดให้ลูกสาวครับ แล้วทุกๆคนในครอบครัวทานครับ ใส่กระทะตั้งไฟแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนดีก่อนนะครับผม โอเคครับ น้ำมันร้อนดีแล้วครับ จะทอดทีละครึ่งครับ ได้มา2ตัวครับที่ตลาด ต้องระวัง น้ำมัน เดือดด้วยนะครับ รอบที่แล้วผมทอดเป็นปลาทูสดครับ เอ้ยไม่ใช่ครับ เป็นปลาดุกสดครับ แขนนี่เป็นรอยเลยครับ เสร็จแล้วครับผม กะเพราไก่ครับ สีสันสวยงาม รสชาติจัดจ้านเลยครับ แล้วก็ปลาดุกทอดครับ ของลูกสาวน้องเอวาครับ ทอดให้เหลืองกรอบเลยนะครับ นางงอแงหิวจะแย่แล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับครัวครูเกณฑ์ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ